เขาเป็นแบบแกะเอา ลองดูลองขาหน้าก่อนค่อยเอาขาหลังเอาขาหน้าก่อนลองขาหน้าก่อน นักท่องเที่ยวนะคะเข้ามาชมได้ปกตินะคะไม่มีวันหยุดเนาะ พ่อพ่อแม่แม่ FC ท่านใดนะคะที่ อยากจะมานะคะก็มาเที่ยวได้นะคะนี่อันนี้ยังไม่ได้ใช้จริงเนาะอันนี้แค่แบบทดลองเฉยๆนะคะเดี๋ยวรอก่อนว่า ผลตอบรับเป็นยังไงนะคะดียังไงเดี๋ยว แม่นางจะแจ้งให้ได้ทราบอีกทีเนาะว่าจะมีรถแบบนี้ให้พ่อพ่อแม่ FC ได้นั่งเวลามาเที่ยวกันนะคะ นี่เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วนะ ไปพาพี่ฟอร์มไป เที่ยวลองขึ้นรถนะเดี๋ยวจะได้กลับบ้านกันนะคะก็ขอบคุณนะคะพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนค่ะ ที่ เข้ามารับชมเข้ามาติดตามนะคะขอบคุณนะคะทุกกำลังใจนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์นะคะกดแชร์นะคะกดติดตามให้ช่องแม่จันทิพย์แม่จ่อยเราด้วยละกันนะคะเดี๋ยวน้องก็จะได้กลับบ้านแล้วนะคะฝากพ่อพ่อแม่ FC เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่ FC ทุกคนนะคะ พบกับช่องแม่จันทิพย์แม่จ่อยนะคะวันนี้เราจะมา ลองใส่ชุดเล็กๆน้อยๆก่อนนะคะก่อน เดี๋ยวก่อนใส่จริงเนาะ
หลับเลยจอย
ดูว่าลูกชายเรา จะดิ้นไหมจะเตะไหม นี่ชุดมาแล้วนะคะ มี แม่ FC ใจดีนะคะตัดชุดให้ลูกชายเรานะคะน้องบุญหลายจ่อยกับคุณแม่จันทิพย์นะคะ ขอบคุณนะคะ แม่ แม่หมีเนาะคุณแม่พิชยานะคะแล้วก็ คุณแม่ฟ้านะคะเบญจานะคะจองคำเทนะที่ ตัดชุดสวยๆนะคะให้ลูกชายเรานะคะแล้วก็คุณแม่จันทิพย์นะคะ เดี๋ยวจะมาลองว่าจะเป็นยังไงกันนะคะเอาแบบนิดนึงก่อนเนาะ
ผลงานของวัดหรือเนาะ อยู่ที่บุรีที่พอเสนอผลงานของน้องแสงคำมาจากจังหวัดอะไรนะ ครับผม ครับ ชลบุรีโอเค
ครับ
ผลงานของ
เก่งเก่ง
เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ เจ้าที่
แล้วอันนี้ล่ะพ่ออันนี้ล่ะ
ไม่มั่นใจ
ยังไงอะ
มีรูปภาพที่ออกมาครับผม จะมั่นใจครับพี่น้อง จะแขนจะขาที่หายนะครับ
โอ้เก่งเก่งแล้วกลับบ้านเดี๋ยวค่อยไปใส่เต็มเต็มเอา ฮ่า
โอ้ใจผมได้อยู่ โอ้ปากต่อ
พับใส่ถุงเลยพ่อ
หัวใจก็หมดแล้ว คุณลุง
<laughs> ไม่เขาเป็นแบบนี้
ขอเสียงปรบมือที่จะดีทั้งสามครั้งนะครับผม
เขาเป็นแบบแกะแกะเอาเออ
จาก
ลองดูลองขาหน้าก่อนค่อยเอาขาหลังเอาขาหน้าก่อนเออลองขาหน้าก่อน
คุณลุงแล้วก็จากคุณลุงครับผมขอบคุณครับ จากไปสามโมงเช้ารับพบเจอแต่สิ่งดีๆร่ำรวยรวยโชคดีเจริญรุ่งเรือง
อ่ะเก่ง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 เก่
ยิ่งขึ้นไปครับผมขอบคุณมากมายนะครับสำหรับพิธีส่วนในการช่วยช้างนะครับรอบ
ง เก่งเก่งเก่ ง
บ่ายวันนี้นะครับต่อเนื่องกับโชว์ชุดต่อไปครับผมให้ท่านได้ดูได้เห็นความนะครับ แม่นยำนะครับของช้างนะครับตัวบั้งไฟครับผมในการนะครับเป็นการ
อ่ะเก่ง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 เอ้ยเก่งเก่งเก่งอ่ะน้อยแม่เก่งเก่งจังเลย
นะครับให้ช้างได้ ปาเป้านะครับปาลูกโป่งนะครับมาดูจะเป็นขนาดไหนปรบมือเป็นกำลังใจให้กับช้างทั้งหมดด้วยครับ
เก่งจังเลยเก่งจังเลย
โอเคครับผมมาดูโชว์นี้ต่อเลยก็แล้วกันครับ
เก่งเก่งเก่ง
ดอกแรกครับ1 2 สองพลาสองลูกครับ
นี่ชุด โอ้ยผมหลุดแล้ว
3 4ลูกครับผม
หลุดแล้วครับ
อีกครึ่งกระจายครับ
เออ ชุดจอยชุดจอย
เหลืออีก3ลูกสุดท้ายนะครับ อีก 2
หันหน้าหันหน้า
เจ็บไปนิดเดียว นิ่ง เน้นๆครับน้องๆไม่พูดพร่ำทำเพลงไม่รีรอไม่รอช้าครับมาทุกคนจัดหนักให้เลย
นี่ของแม่ขวา โอ้ชุด สวยชุดจอยสวย
เอาคุณเป้า
นี่ของคุณแม่เราของอีแม่นะจ๊ะ เอ้ยพี่ของอีแม่ดูดูดู
หมดไปแล้ว โดนไม่แตก
สี
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมสิ่งที่ว่าใช่บางครั้งบางทีก็ไม่ใช่เสมอไปครับ
เขียว
ขออีกทีครับ
เป็นยังไงเนาะน้อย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 มาเด้อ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 
21 ปีก็ช่วงนี้นะครับที่มีงานเพราะว่าช้างพลายความสามารถในการปาลูกโป่งครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ย
ไปให้กับเกียรติลูกครับอีกลูกเดียวสุดท้ายจะขอโอกาส
ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้อยน้อยเดี๋ยวลูก
อีกครั้งหนึ่ง โอ้ยมันเป็นสิ่งแต่งเลยเจ้าหน้าที่เขาก็ได้
ลองแบบ เล็กๆน้อยๆไม่ต้องลองอ่ะนี่ดูดู
โอ้โหสุดยอดอีหลี ผ่านไปแล้วสำหรับความไม่
นานๆค่ะชุดแรก
แบบโอ้โหสุดๆเลยนะเอามาต่อเนื่องกับช่วงเราครับข้อน้องเชียร์กันต่อนะครับภาพรวมเลยก็แล้วกันครับผม
ของอีแม่ค่ะ โอ้โห อยู่มาก็ 30 กว่าปีเนาะ
โอเคครับผมแน่นอนนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้
32 ปีจะ 33 ปีแล้วเพิ่งมีชุดนะคะ
ดูชมกันต่อเลยแล้วกันครับความน่ารักความสามารถช้างในการ นะครับมั่วหมุนหูพ่อมุกครับผม
น้อยน้อยคร บ
มันก็ต่อลุยกันต่อครับ
ได้สวย สวยเลย ครับ
ผู้ใดสิแตกครับเจ้าหน้าที่ใส่เสื้อสีเหลืองสิ
น้อย
สุดยอด
ใส่ชุดเข้าแสดงเลยเหรอ ได้ไหมโอ้โหอย่างสวย ใส่กันนี่ใช่ไหมใส่กับผู้ใช่ไหม น้อยครับดูข้างล่าง อย่าดึงของแม่ แม่กำลังงาม อะไร ชุดแม่บอกยางงาม ลองก่อนนะคะ ลองนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวเราจะ ไป ใส่กันจริงๆที่บ้านนะคะ เดี๋ยวเข้าแสดงก่อน พี่ดื้อพี่ดื้อ ดูพี่สาว พ่อบอกเร่งพ่อเร็วๆเราจะเข้าไปแสดงแล้ว อันนี้ได้ชุดมานะคะ ลองก่อน บอลออกมาแล้วนะ นิ่งมากก็นิ่งมากใส่ชุดไม่น่าเชื่อว่าจะนิ่งขนาดนี้ แต่ว่าที่พ่อกับแม่คาดไว้ไม่ผิดนะคะ ก็คือ ดึงอันนี้ออกเลย ดึงชุดแม่
โอ้ใกล้
พี่สาวมาหา
จะจบเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้วไม่จบนะยังได้แค่ประตูเดียวครับประตูที่สอง
คิดแตกคิดแตก
ได้หรือไม่ได้อีก ต่อไปครับคิวของนะครับน้องทองคำบ้างครับผมน้องช้างแฝดนะฮะ
มีขาที่ห้าโผล่ออกมาแล้วก็ โอ้โห
เดี๋ยวไม่ดีเอาโอเคก็ประมาณนี้ผมสำหรับตรงนี้ถึงประมาณนี้แล้วต้องผมขอเสียงปรบมือก็เป็นกำลังใจ
เข้าไปแล้วครั บ
ครับผมนะครับช่วงนี้ก็นะครับทุกท่านนะครับตามอัธยาศัยก็แล้วกันครับผมกิจกรรมต่อไปนะครับท่านใดอยากนั่งช้างนะครับเชิญที่เลยนะครับท่านใดที่จะขึ้นเรือที่บริเวณนั่งช้างนะครับการนั่งช้างก็สะดวกสะดวกกันก่อนครับผม้แต่ท่านอยากเข้าไปชมภายในโครงการโลกของช้างนะครับเช่นเคยครับผมโซนทาง
ปุ๊บปุ๊บโอ้โหโอ้โหโอ้โห กลัวไม่ ได้กินนะฮะกลัวพี่ทองแท่งแย่งนะฮะกลัวพี่ทองแท่งแย่ง โอ ย พ่อกลัวหัวทิ่มพ่อตกใจ
ทิศตะวันตกนะครับเข้าไปดูชมกันได้นะครับโดยที่ท่านไม่ต้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเพิ่มครับผมมาสะดวกก็ตามอัธยาศัยก็แล้วกันวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้ครับผมมาเดินชมเดินเที่ยวภายในโครงการที่ยังมีความสุขนะสนุกกันเลยแล้วก็เป็นสถานที่ต่อไปครับผมขอบคุณทุกท่านมาเยี่ยมเยียนนะครับมีโอกาสก็แวะมาเป็นกำลังใจให้กันใหม่ก็แล้วกันครับผมโชคดีมีชัยทุกท่านนะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
กลัวหัวทิ่ม นี่แม่เรา หิวครับหิวหิว ผมขอกินด้วยครับ
สมบัตินะครับให้แก่ผู้เกียรติทุกท่านได้รับทราบครับผมวันนี้ส่งไปถึงนะครับจุดหมายปลายทางแล้วก็รับท่านถึงที่บริเวณลานจอดรถนะครับอาจจะวิ่งคันเดียวอาจจะล่าช้าสักนิดหนึ่งนะครับอาจจะรีรอไม่ทั่วถึงครับผม
โอ้โหโอ้โห จะเก็บได้ไหม ลุ้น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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้า เก็บได้แล้ว
วันนี้ก็ถือว่านำเที่ยวมาเยี่ยมเยียนด้วยจะมาเดินเป็นนะครับ
พ่อจะดีใจเป็นพิเศษ
วันแรกครับผมนะครับลองดูว่าจะประมาณไหนนะครับท่านใดที่อยากจะ
พ่อจะดีใจเป็นพิเศษ โอ้ยลูกชายเก็บตังค์
นะครับนั่งรถครับผมรถรับส่งนักเที่ยวนะครับเข้าไปชมภายในโซนนะครับโลกข้องช้างขึ้นบนโลกของโซนทางเบื้องตกนะครับทางที่ตะวันตกลานแสดงช้างครับผมแจ้งให้ท่านผู้เกียรติทุกท่านได้รับทราบกันครับ
โอ ไปเร็วไปกินน้ำกันเร็วร้อนร้อนร้อน อากาศร้อนครับดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูขี้เหร่มากเลยตุปุตุปุอยู่เอ้ย ไปเลยครับไปเลยครับ เป็นการฝึกประสบการณ์นะคะการมาทำงานก็เหมือนมาโรงเรียนนะคะ ได้ฝึกได้ เข้าสังคมนะคะเจอ พี่ๆป้าๆลุงๆในลานแสดงนะคะ น้องก็จะ ชอบนะคะ
What is this? ไปไหม
โอ้มีรถไม่ใช่รถราง
ไปไหม ไปไหม ก็จะช้างครับ
เอาช้างขึ้นมาด้วย
โอเคไหม มาลงมา มาเร็ว
โอ้ฟรีนะครับฟรี
จอดจอดจอด ไปไหม แม่จะไปได้ไง เลยอาน้อย
โอ้ลูกชาย เทกระจาดอีกแล้วครับเดี๋ยวจะพาไปขึ้นรถนะคะ เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นโครงการทดลองของโครงการ Elephant World เรานะคะเดี๋ยว แม่นางจะพาไป ดูนะคะเนี่ยองค์การ Elephant World เรามี รถมาให้ทดลองค่ะไมกิฟนะคะไมกิฟ สังเกตดูได้นะคะไม่จริงๆนะคะยังไม่แกะดูนะ
ขยับได้นะครับ
อันนี้เป็นทดลองนะคะ ดูค่ะดูแขกเยอะมาก อันนี้คือแขกผู้มีเกียรติใช่ไหมมาเปิดโครงการ พี่บอลมานี่พี่บอลมานั่งแม่ นี่นะคะเป็นการทดลองนะอันนี้เรานั่งกลับไปเพียวๆแล้วเราจะ
กับพิธีกร
มีใช้ได้จริงยังไงคะวันไหนคะ
ก็ ตอนนี้ยังทดสอบนะครับความพร้อมของเครื่องของรถก่อนนะครับว่าใช้ดีหรือไม่และว่านักท่องเที่ยวมีกระแสตอบรับมาดีหรือไม่ถ้าหากว่านะครับเรามีความพร้อมแล้วดีจริงๆนะครับก็จะมีเพิ่มอีกสัก 2-3 คันนะครับ
โอ้โหเป็นการดีมากเลยนะคะเพราะว่านักท่องเที่ยวเราที่จะมาเข้ามาดูโครงการ Elephant World นะคะโลกของช้างนะคะจะ มีความสะดวกสบายขึ้นนะคะดูค่ะสถานที่เราเลิศหรูอลังการมากนะคะมีพีระมิดเมืองไทยนะคะและเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ประจำรถนะคะให้ความรู้นะคะแต่ละพื้นที่นะคะแต่ละสถานที่นะคะ สะดวกสบายค่ะไม่ต้องเดินไกลนะคะ อันนี้เขาเรียกรอบแรกรอบทดลองนะคะ
เรา test
เรา test ระบบกันก่อนนะคะ นักท่องเที่ยวนะคะเข้ามาชมได้ปกตินะคะไม่มีวันหยุดเนาะ พ่อพ่อแม่แม่ FC ท่านใดนะคะที่อยากจะมานะคะก็มาเที่ยวได้นะคะนี่อันนี้ยังไม่ได้ใช้จริงเนาะอันนี้แค่แบบทดลองเฉยๆนะคะเดี๋ยวรอก่อนว่า ผลตอบรับเป็นยังไงนะคะดียังไงเดี๋ยว แม่นางจะแจ้งให้ได้ทราบอีกทีเนาะว่าจะมีรถแบบนี้ให้พ่อพ่อแม่ FC ได้นั่งเวลามาเที่ยวกันนะคะ นี่เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วนะ ไปพาพี่ฟอร์มไป เที่ยว ลองขึ้นรถนะเดี๋ยวจะได้กลับบ้านกันนะคะ ก็ขอบคุณนะคะพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนค่ะ ที่ เข้ามารับชมเข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณนะคะทุกกำลังใจนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์นะคะกดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องแม่จันทิพย์แม่ใจเราด้วยละกันนะคะ เดี๋ยวน้องก็จะได้กลับบ้านแล้วนะคะ ฝากคุณพ่อแม่ FC เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะคะ ขอบคุณค่ะ